โอ้ยปวดท้อง เฮ้ย ขนมหายไปไหนเนี่ย น้ำสักหน่อยปวดท้อง วางไว้เนี่ย
เกลลี่เกลลี่มาครูอยู่ตรงนี้ครูอยู่ตรงนี้เห็นไหม
อืม
ครูมาเดินเข้าห้องน้ำไปแล้วแต่มันไม่เอาขนมเข้าไปด้วย
เออจริง
อืมซื้อขนมมาไม่แบ่งเด็กๆเลยนะคุณครูน้ำหนึ่ง
อืม หิวด้วยย่ายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
แบบนี้เราต้องไป
เร็วไป
เฮ้ยเพื่อนกินขนมกันปะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กินขนมไหม
ขนมอะไรอะขนมอะไรไม่รู้เนี่ยที่
อยู่ในเซเว่นน่ะใช่
ฟรีใช่ใช่ของฟรี
ของฟรีกินไปเลยแกเลย
กินเลยน่ากินจัง
น่ากินน่ะ
กินไหมกินไหมมาเดี๋ยวพี่เปิดให้
เฮ้ยอยู่ๆพี่เขาก็เอามาให้เราพี่เขาคิดอะไรกับเราหรือเปล่าเนี่ย
น้องใจเย็นๆนะ เดี๋ยวพี่แกะให้
เร็วๆสิพี่มายหิวแล้วเนี่ย
นี่ได้แล้วได้แล้ว
อุ้ย
อ้าวกินเลยกินเลยอ้าวกินเลย มาพี่กินด้วย
โอ้ย โอ้ยปวดท้อง เฮ้ย เฮ้ย ขนมหายไปไหนเนี่ยใครขนมฉันไปเนี่ย เฮ้ย ต้องเป็นเด็กแสบสองคนนั่นแน่ๆเลย รู้ดีกว่า
กินเลยกินเลยกินเลย
อืม
ไม่จัง ไม่จัง
ค่ะครูอะไรคะ
เอาขนมฉัน
ขนมครูเหรอคะคือ ขนมครูเหรอคะ
ใครเอามาใครเอามา
เปล่าครับผมไม่ได้ทำ
สองคนนี้ค่ะสองคนนี้ทำมา
สองคนนี้ค่ะสองคนนี้เอามา
สองคนนี้หรือเปล่า
ผมไม่ได้ท
ใช่
อันนี้เราเพิ่งเข้าใหม่เขาไม่รู้จักหรอก
ก็เขาเป็นคนทำไงครู
ใช่แล้วค่ะ
นั่งลงไม่ต้องไปไหนนั่งลงเกลลี่นั่งลงขนมฉัน
ำเฮ้ยไหนพี่เขาบอกว่าพี่เขาซื้อมาให้เรา
ใช่ใช่เราก็วางนั่นแหละเรากินไปแค่เยอะเลย
จริง
สรุปใครเอาของฉันมาบอกมาเดี๋ยวนี้
สองคนนี้สองคนนี้
เกลลี่ถ้าเธอโกหกเธอจะโดนหนักนะไม่มีใครยอมรับใช่ไหม รู้เห็นเป็นใจกับเขาด้วยไหมเนี่ย
ผมไม่รู้เรื่องครับ
ไม่มีใครยอมรับใช่ไหม เกลไม โน้ต วายุ ไปเรียงหน้ากระดาน ออกไปเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่มีใครยอมรับครูจะลงโทษเธอทั้งหมดนี้
เฮ้ยเราไม่ได้ทำแล้วจะโดนได้ยังไงล่ะ
เออนั่นดี
เอาไงดีอะเกลลี่เกลลี่ก็บอกเขาสิว่าสองคนนั้นทำอะ
เอาแล้วทำไมต้องเป็นหนูล่ะ
เกลลี่ก็พูดไปสิ
ครูคะสองคนนี้ทำค่ะ
เราไม่ได้ทำซะหน่อย
เราไม่ทำสักหน่อย
เกลลี่เธอเป็นคนเอามาให้เรากิน
ใช่พี่คนสวยนั้นด้วย
เราสองคนไม่ได้เอาไปกินนะครับครูอยู่ๆพี่เขาก็เอามาให้ผม
สรุปเรื่องมันเป็นยังไงใหม่จังเธอพูดมาซิเธอยอมรับมาเลยถ้าเธอไม่ยอมรับเธอจะโดนโทษหนัก
พวกหนูทำเองค่ะครู
เห็นไหมครูว่าแล้วต้องเป็นเธอสองคนครูเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวครูเห็นเธอแวบๆแล้วเธอนี่นะนิสัยไม่ดีจริงๆเลยหมายจังเธอเป็นพี่เธอนำน้องอย่างนี้ได้ยังไง
มันอร่อยอะค่ะครู
อร่อยก็ช่างเถอะเธอรู้ไหมเนี่ยครูก็ตั้งใจเอามาให้พวกเธอนี่แหละแล้วพวกเธอมาขโมยของครูไปก่อนได้ยังไงเนี่ย
เอาเงินไหนๆก็ครูก็ให้พวกเราแล้วก็ให้
เออสุดท้ายไม่ต้องกินไม่ต้องกินสักคนครูจะไปกินคนเดียวปล่อยครูจะกินคนเดียวปล่อย
ครู
ปล่อย
ครูค่ะ
ปล่อย ปล่อย
ครูค่ะ